ก้าวแรกที่ฉัน
สวัสดี ฉันชื่อบอล ฉันเป็นนักเรียนของโรงเรียนที่นี่ และวันนี้ฉันจะพามาทำความรู้จักกับโรงเรียนและประวัติของโรงเรียนสวนกุหลาบสมุทรปราการกัน
งั้นถ้าพวกเราพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกับโรงเรียนนี้กัน โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ หรือที่ชาวสวนกุหลาบเรียกว่าสวนสมุทร
โรงเรียนนี้ถูกก่อตั้งขึ้นเป็นลำดับที่สามในเครือสวนกุหลาบวิทยาลัย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทางสวนกุหลาบวิทยาลัยได้มีการส่งคนมาดูสถานที่และมีการวางแผนที่จะก่อตั้งสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จึงได้ประกาศจัดตั้งโรงเรียนเมื่อวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยมีที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ และในวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โรงเรียนได้รับประกาศจัดตั้งชื่อใหม่จากกระทรวงศึกษาธิการว่า โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ อันเป็นนามที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และเป็นโรงเรียนในโครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ มีพระชนมายุครบหกรอบ เราเริ่มไปทำความรู้จักกับโรงเรียนนี้ให้มากขึ้นกันเถอะ ไปกันเลย
ผู้ก่อตั้ง ผู้ก่อตั้งนั้นเกิดจากหลายๆองค์กรและหลายหน่วยงานที่ได้เข้ามาช่วยเหลือ และสนับสนุนจนเกิดโรงเรียนนี้ขึ้น เราจะแบ่งเป็นหัวข้อหลักๆได้สองหัวข้อดังนี้ หนึ่ง ผู้ก่อตั้งภายใน ผู้ก่อตั้งภายในโดยเกิดขึ้นจากความร่วมมือของผอ.สุโขวุฒิโชคและคณะคุณครูรุ่นหนึ่งอย่างคุณครูณัชยา มีโสภะและคุณครูวนิดาจันกระจ่าง และอีกหลายๆท่านคณะครูและผอ.ต่างช่วยเหลือกันเท่าที่ตัวเองจะทำได้ รวมถึงยังมีอาจารย์สุทธิเพ็ญบาน ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยในตอนนั้นเข้ามาช่วยเหลือ สอง ผู้ก่อตั้งภายนอก มีหลายๆองค์กรเข้ามาช่วยเหลือและสนับสนุนโรงเรียนของเรา ทั้งท่านนายบรรจงพงศาสตร์รองอธิบดีกรมสามัญศึกษาในขณะนั้น และนายวัฒนาอาสวะเห รัฐมนตรีการกระทรวงมหาดไทย นายไพฑูรย์สุนทรวิภาค ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ และรวมถึงประชาชนและข้าราชการจังหวัดที่ได้เข้ามาช่วยเหลือจนเกิดโรงเรียนนี้ขึ้น
ผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการ หนึ่ง นายสุโขวุฒิโชค ดำรงตำแหน่งเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สอง นายผจง อุบลเลิศ ดำรงตำแหน่งเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สาม นายสุรัตน์ อัตนวานิช ดำรงตำแหน่งเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สี่ นางสาวอาลี ธงชัยภูมิ ดำรงตำแหน่งเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้า นางเพ็ญพิไลลักษณ์ มณีภาค ดำรงตำแหน่งเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หก นายบรรหาร เอี่ยมสะอาด ดำรงตำแหน่งเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ็ด ว่าที่ร้อยตรีลมบนบุญมานะ ดำรงตำแหน่งเมื่อ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกหนึ่ง ถึงปัจจุบัน สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของโรงเรียนนี้นั้นสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทคือ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต หนึ่ง สิ่งมีชีวิต ปลาตีน โดยโรงเรียนนี้นั้นมีบ่อสำคัญสำหรับเด็กๆทุกคนคือ บ่อตะเล็ก ซึ่งมีจำนวนของปลาตีนจำนวนมาก จนภายหลังได้ถูกตั้งเป็นสัตว์สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนนี้ ดอกกุหลาบ เป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนนี้ มีสีชมพูสวยงามและไม่มีหนาม ภายหลังได้ถูกถวายนามกุหลาบนั้นว่า กุหลาบจุฬาลงกรณ์ ต้นกระบะพฤกษ์เป็นต้นไม้ประจำโรงเรียน ซึ่งต้นไม้นี้เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงที่แห่งชัยชนะ สอง สิ่งไม่มีชีวิต ตาเสมาชมพูฟ้า ตาสัญลักษณ์เป็นด้ายปักรูปทรงใบเสมาสีชมพูฟ้าอย่างละครึ่ง ประดับเหนืออักษรย่อโรงเรียน สกส บริเวณอกข้างขวาสำหรับเครื่องแบบนักเรียนมัธยมปลาย ธงประจำโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย โรงเรียนหลวงแห่งแรกของประเทศไทย และสำหรับโรงเรียนภายในเครือสวนกุหลาบวิทยาลัย หรือโรงเรียนอื่นๆ ที่ใช้ธงสีนี้สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกัน และต่อมาตาประจำโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ตาประจำโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย เป็นตาประจำโรงเรียนในเครือสวนกุหลาบทั้งหมด โดยเป็นรูปหนังสือ มีไม้บรรทัดดินสอ ปากกาคั่น หน้าปกหนังสือมีตาพระเกี้ยว และอักษรย่อ จปลด้านขวา มีช่อดอกกุหลาบ มุมซ้ายล่างมีริบบิ้นผูกช่อดอกกุหลาบ ซึ่งมีตัวหนังสือกำกับว่า โรงเรียนสวนกุหลาบ ตานวมินทราชินูทิศ นมล เป็นพระนามพิไลย่อของพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ มีอักษรพระนามย่อเป็น สกภายใน ภายใต้พระมหามงกุฎ ทรงพระราชทานให้แก่โรงเรียน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียน ชาวสวนสมุทรต่างมีที่พึ่งที่คอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลือลูกๆมาโดยตลอด เด็กๆหลายคนต่างพากันมาขอพรเพื่อให้ตัวเองสบายใจ และมีที่พึ่งทางใจ โดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญจะมี หลวงพ่อสวนกุหลาบ รูปปั้นหล่อห้า และศาลตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนที่ได้กล่าวมาต่างอยู่กับชาวสวนสมุทรมาอย่างยาวนาน กิจกรรมที่โดดเด่นในโรงเรียน โรงเรียนสวนกุหลาบต่างมีกิจกรรมที่น่าสนใจจำนวนมาก ที่ทำให้เด็กเกิดจินตนาการ ได้โชว์ skill และได้ฝึกทักษะในหลายอย่างหลายๆด้าน โดยในโรงเรียนได้แบ่งกิจกรรมออกเป็นสองอย่างหลักๆคือ งานเชียร์และวงโยธวาทิต เชียร์และแปรอักษรเป็นกิจกรรมที่ทำให้น้องๆและพี่ๆต่างร่วมมือกันแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีที่มีต่อกันในโรงเรียน จนเกิดงานกีฬาสวนกุหลาบสารพัดขึ้น และวงโยธวาทิตเป็นชุมนุมที่ทำให้ทุกคนในโรงเรียนได้เข้ามาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างเสียงเพลงอันไพเราะมากมายต่างๆ เครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายบ่งบอกและแสดงถึงชาวสวนกุหลาบ โดยเราจะแบ่งเป็นสองหัวข้อหลักๆคือ เครื่องแต่งกายมต้นและเครื่องแต่งกายมปลาย โดยเครื่องแต่งกายมต้นจะมีเครื่องแต่งกายชุดนักเรียนชายและหญิง เครื่องแต่งกายชุดพละศึกษาชายและหญิง และเครื่องแต่งกายชุดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีชายและหญิง เครื่องแต่งกายมปลาย เครื่องแต่งกายมปลายชุดนักเรียนชายและหญิง เครื่องแต่งกายชุดพละศึกษาชายและหญิง และเครื่องแต่งกายชุดนักศึกษาวิชาทหารชายและหญิง เฉพาะผู้ที่ศึกษา คณะสี โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ ได้มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความร่วมมือและความสามัคคีในคณะสีขึ้น ได้เกิดกิจกรรมกีฬาสีปาตินเกมขึ้น โดยจะมีสีม่วง สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดง โดยประวัติเบื้องต้นที่เราได้ไปสัมภาษณ์นาย นิสิตชัย เหลืองนุ่น ผู้ก่อตั้งคณะสีของโรงเรียนนี้ว่า สีม่วงประวัติความเป็นมาท่านได้ให้ผลว่า พลังของชาวสวนกุหลาบ ชาวสวนกุหลาบที่ช่วยกันผลักดันให้โรงเรียนใหญ่โต จนได้กลายมาเป็นชื่อพลังสวนในปัจจุบัน สีเขียวประวัติความเป็นมา ท่านได้ให้เหตุผลว่า เมื่อสีม่วงหรือพลังสวนได้เกิดขึ้น ท่านได้คิดว่าบางครั้งคนอื่นก็มองว่าเป็นโรงเรียนเดียว ท่านเลยใส่ชื่อของมวลกุหลาบเข้าไป คือของทุกโรงเรียนที่อยู่ในเครือสวนกุหลาบนี้มาเห็นความสำคัญของพลังสวนจนเกิดมวลกุหลาบขึ้น ความสามัคคีปองดองกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน สีเหลือง ประวัติความเป็นมา ท่านได้ให้เหตุผลว่า โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่อยู่ติดกับชายทะเล และเป็นตัวบ่งชี้ชัดว่าเรากำเนิดที่ริมทะเล สีส้ม ประวัติความเป็นมา ท่านได้ให้เหตุผลว่า ปากน้ำของเราเป็นเมืองของทหารเรือ เพราะว่ามีโรงเรียนนายเรืออยู่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ทั้งหลาย เลยได้ให้กำเนิดยุทธนาวีหรือสีส้ม สีแดง ประวัติความเป็นมา ท่านได้ให้เหตุผลว่า ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลทุกสีที่กล่าวมาแล้วล้วนอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งสั้น ซึ่งท่านอยากให้ชื่อของเจ้าแผนการเรียนสายสามัญม.ปลาย โดยเมื่อม.ต้นศึกษาจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจะมีการสอบคัดเลือกสายการเรียนเพื่อไปต่อหรือศึกษาในสายวิชาที่ต้องการจะเข้าไปเรียนในอนาคต โดยโรงเรียนนี้จะแบ่งสายการเรียนออกเป็นหกสายได้แก่ วิทย์คณิต วิทย์คณิตคอม คณิตอังกฤษ ศิลป์ญี่ปุ่น ศิลป์จีน ไทยสังคม สรุปแบบสอบถาม แบบสอบถามเรื่องโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ ผู้บริหารคนแรกของโรงเรียน คำตอบส่วนใหญ่คือ นายสุโขวุฒิโชค ดอกไม้ประจำโรงเรียน คำตอบส่วนใหญ่คือ ดอกกุหลาบ ต้นไม้ประจำโรงเรียน คำตอบส่วนใหญ่คือ กัลปพฤกษ์ สีประจำโรงเรียน คำตอบส่วนใหญ่คือ ชมพูฟ้า วิชาที่ต้องการให้มีการเรียนการสอนภายในโรงเรียนนี้เพราะเหตุใด ส่วนมากตอบวิชาว่ายน้ำ เพราะเกิดอุบัติเหตุบ่อยและเด็กไทยส่วนมากว่ายน้ำไม่เป็น
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณครูวนิดาจันกระจ่างครับ คุณครูที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการนะครับ สวัสดีคุณครูวนิดาครับ
สวัสดีค่ะลูก ก็ยินดีเนาะ ได้รับการทาบทามให้มาสัมภาษณ์เกี่ยวกับประวัติถูกคนหรือเปล่าคะเนี่ย
ถูกครับผมถูก
<laughs> คุณครูวนิดาเนี่ยจะอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีสองห้าสามสี่ซึ่งเป็นครูถ้าปัจจุบันก็บอกว่าเป็นครูรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นแรกของที่นี่ดูจากหน้าตาก็รู้เลยว่าเขี้ยวนะคะอ่ะทีนี้วันนี้เนี่ยด้วยความยินดีนะลูกทราบว่านักเรียนนะคะมีความประสงค์ที่จะทำงานส่งชิ้นงานให้กับครูผู้สอนซึ่งเป็นอะไรที่ตัวคุณครูเองเนี่ยทำหลักสูตรสวนกุหลาบศึกษาเรียนรู้มาต่อเนื่องหรือมีอะไรที่จะสอบถามคุณครูก็ยินดีค่ะ
ครับผม
อ่ะเชิญได้เลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มคำถามแรกก่อนเลยนะครับ
อาจารย์ลูก
คำถามแรกเนี่ยก็อยากจะให้คุณครูวนิดานะครับเล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการเนี่ยมาพอสังเขปครับผม
คร่าวๆเนาะ
ครับผม
สวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการเนี่ย ในอดีตณปีสองห้าสามสาม นะคะซึ่งยังไม่ได้กำเนิดสถานที่ของเราเองแต่ปีสองห้าสามสามเนี่ย สวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการเนี่ยได้รับการ เหมือนกับทางสวนสวนกุหลาบใหญ่ได้ส่งบุคลากร เพื่อที่จะมาเพื่อที่จะมาอะไรนะลูกเพื่อที่จะมาเริ่มก่อตั้งโรงเรียน แต่ณเวลานั้นเนี่ยมีน้องมีพี่นักเรียนเป็นพี่เนาะเป็นพี่ตั้งแต่ปีรุ่นสามสามเนี่ยมีนักเรียนมาสมัครสองห้องเรียน สองห้องเรียนเนี่ย พอถึงเวลาจริงๆโรงเรียนไม่สามารถที่จะหาสถานที่เรียนได้ ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ไม่มีบุคลากรเลยเอาน้องที่เป็นนักเรียนผู้หญิงเนี่ยเป็นนักเรียนสตรีเนี่ยลูกก็ไปฝากไว้ที่โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ ส่วนหนึ่งแต่ตอนนั้นครูจำไม่ได้ว่านักเรียนกี่คนเนาะนะคะแล้วก็ไปฝากนักเรียนชายน้องผู้ชายเนี่ยไปฝากไว้ที่โรงเรียนสมุทรปราการซึ่งเป็นนักเรียนชายประจำจังหวัดของเรา โรงเรียนละหนึ่งห้อง แล้วพอมาปีสองห้าสามสี่เนี่ยทางสวนกุหลาบนี่อะไรก็ยังไม่ละผู้ใหญ่ยังไม่ละความ ความความพยายามที่จะขยาย คือณขณะนั้นเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าละแวกอะไรลูกปริมณฑลเนี่ยต้องการส่งเด็กเข้าไปเรียนสวนกุหลาบ วิทยาลัยซึ่งอยู่ที่สะพานพุทธเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากในเรื่องของการเดินทาง ทีนี้ผู้ใหญ่ในกรมกับผู้ใหญ่ของสวนกุหลาบวิทยาลัยนี่เลยมีความคิดว่าจะเอา นักเรียนที่อยู่ในเขตปริมณฑล เหล่านี้เพื่อที่จะให้มาอยู่กับโรงเรียนสวนกุหลาบที่เป็นแนวอะไรนะลูกเขาเรียกเขตปริมณฑลณเวลานั้นเนาะ มันจึงได้มีการเริ่มต้นที่สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีก่อน แต่นนทบุรีครูจำไม่ได้ว่าก่อตั้งก่อนเรากี่ปีเนาะ แต่ทีนี้พอปีสามสามของเราไม่มีสถานที่ให้เรียนไม่มีบุคลากรให้สอนพอปีสามสี่ผู้ใหญ่ไม่ละความพยายามก็ยัง ส่งให้ เรียนเชิญท่านท่านสุโขวุฒิโชติซึ่ง ซึ่งขณะนั้นท่านเป็นแต่ก่อนเขาเรียกว่าผู้ช่วยผู้อำนวยการนอกฝ่ายปกครองของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ก็ส่งท่านผอสุโขซึ่งเป็นคนปากน้ำโดยกำเนิดเป็นคนบางพลีโดยกำเนิด ก็ให้ท่านเนี่ยมาช่วย เหมือนกับมาเป็นแนวหน้าก่อนให้ท่านมา มาช่วยแล้วก็ส่ง มีตอนนั้นคุณครูจำได้มีผอสุโข มี ผอชัยอนันต์แก่นดีซึ่งขณะนี้ท่านท่านเกษียณไปแล้ว นะคะมีอยู่สามสี่ท่านที่ ส่งมาเพื่อมาช่วยเราเบื้องต้น และพอมาช่วยเนี่ยนักเรียนรู้ไหมว่าขณะที่เราจะรับสมัครน้องนักเรียนเนี่ยเราไม่มีอาคารแบบนี้นะ ไปใช้สถานที่คือโรงเรียน น้องประถมในจังหวัด ขณะนั้นคือโรงเรียนศรีวิทยาไม่ใช่ศรีวิทยาปากน้ำนะเป็นศรีวิทยาเฉยๆเขาเรียกว่าศรี นอก แต่ศรีวิทยาปากน้ำตอนนี้คือศรีในหรืออะไรของเขานี่แหละเนาะ ก็ให้ไปใช้สถานที่นั้นแต่ด้วยความที่สถานที่นั่นเป็น เอกชนพอเราไปตั้งเนี่ยมันก็กลายเป็นกระแสว่าเหมือนเราจะ ไปดึงเด็กเอกชนมาเข้าโรงเรียนก็เลยไม่เหมาะ ก็เลยต้องย้ายอีกแล้วเราก็ต้องย้ายกันตอนนั้นพวกคุณครูเนี่ยก็มาเริ่มมารายงานตัวแล้ว ก็ไปอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดไปขอใช้พื้นที่ ของศาลากลางจังหวัดรับสมัครนักเรียน พอรับสมัครเสร็จแล้วโหรุ่นนั้นเป็นรุ่นที่ครูภูมิใจมาก ภูมิใจมากที่สุดเด็กทุกคนที่เข้ามาเนี่ยสามร้อยแปดคนนะลูก เป็นอะไรที่เด็กตั้งใจจริงๆส่วนใหญ่จะเป็นเด็กปากน้ำ เป็นเด็กปากน้ำซึ่งซึ่งเขามีเป้าหมายอยู่แล้วว่าจะไปเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยแต่เขาไม่สามารถไม่สะดวกในการเดินทางก็เลยพอรู้ว่ามีสวนกุหลาบมาอยู่บ้านเราก็เลยสมัครกัน รุ่นนั้นจะเป็นเด็กปากน้ำเสียเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เอาละคราวนี้ไม่มีโรงเรียนอีกแล้วไม่มีสถานที่ให้เรียนพอไม่มีสถานที่ให้เรียนท่านผอสุโขท่านเก่ง คนที่คุยคุยกันและถูกคอถูกใจกับท่านผอท่านหนึ่งชื่อผอจุลีจันเจริญเออแจ่มเจริญหรืออะไรสักอย่างผอจุลีเป็นผอโรงเรียน ไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบเอ็ดน้องปฐม ไปขอท่านผอผอเป็นคนยกตึกของโรงเรียนไทยรัฐให้เรา โรงเรียนไทยรัฐตรงนี้ถ้าใครเคยผ่านก่อนถึงคลองด่าน ไทยรัฐณขณะนี้ก็เป็นโรงเรียนค่อนข้างใหญ่ได้แหละแต่ตอนนั้นเป็นโรงเรียนเล็กๆยกตึกที่เป็นอาคารไม้ใต้ถุนสูงเพราะว่าทำใต้ถุนให้สูง ไม่สูงไม่ได้เพราะน้ำท่วมให้สวนกุหลาบทั้งตึกแต่น้องโรงเรียนไทยรัฐไปเรียนอาคารไม้ ลงไปเรียนอาคารไม้เพราะให้เราอยู่บนตึกให้เราอยู่บนอาคาร แล้วข้างบนมีอยู่แค่ มีอยู่แค่ไม่จำไม่ได้ว่ากี่ห้องสี่ห้องหรือห้าห้องไม่พอเรียนเรามีรุ่นแรกเรามีหกห้องผอ.ก็เลยหางบอีกละหางบมาเพื่อสร้างใต้อาคารของโรงเรียนไทยรัฐ คือมันเป็นใต้ถุนสูงอยู่ก็มากั้นนะลูกกั้นเพื่อเป็นห้องเรียน แต่ก่อนที่จะเป็นห้องเรียนก่อนกั้นเนี่ยรู้ไหมว่าคุณครูเขาสอนกันยังไงใช้กระดานเนี่ย กระดานไว้บอร์ดอย่างเงี้ยกั้น ข้างล่างมันก็ต้องลงใช่ปะเป็นห้องหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ก็เสียงก็ตีกันแต่ก็สนุก ว่าเด็กตอนนั้นเด็กตอนนั้นมันเด็กตั้งใจเรียน นะก็เลยได้ โรงเรียนของท่านผอ.จุลี โรงเรียนไทยรัฐ ช่วยชีวิตไว้หนึ่งปี หนึ่งปีณเวลานั้นเนี่ย เราอยู่กันอย่างมีความสุขนะลูกโรงเรียนไม่มีรถ รถครูทุกคนที่อยู่ณณณณสวนกุหลาบตอนนั้นสิบแปดเหมือนรถโรงเรียน สวนกุหลาบจะทำอะไรอ้าวบ้านนี้มีปิกอัพเอารถปิกอัพบ้านครู มาขนของบ้านนี้มีรถตู้เอารถตู้มาจะไปกินเลี้ยงจะไปกินกันบางทีแขกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จากกรมจะมาบ่อย อ้าววันนี้ผู้ใหญ่จากกรมมาอีกแล้วมีครูท่านหนึ่งชื่อครูชาญมีรถตู้อยู่ อ้าวจะแห่กันไปวันนี้คืนนี้ขับมาก็มารถมาเสียมาตายอยู่แถวๆนี้ โอ้สมัยนั้นแต่ก็ลุยกันมากลุยกันเหนื่อย ถามว่าทุกวันนี้ที่คุณครูวริดาเป็นคนเคี่ยวกับเด็กเรื่องของระเบียบวินัยเนี่ยเพราะว่าคุณครูเขา พื้นฐานคือเหน็ดเหนื่อยกันมามากสร้างกันมาแบบที่สุดเลย นะคะพอ ปีที่สองก็คือปีสามห้า เราได้พื้นที่แห่งนี้โดยการบริจาคของ อท่านผอท่านผอเกษม บุญเกิดซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะลูกซึ่งท่านเป็นผอโรงเรียนเล็กๆโรงเรียนแถวแถวฉะเชิงเทราแถวแถวบางปะกง นะคะท่านทีนี้ท่านก็บริจาคให้ แต่บริจาคสมัยก่อนคือคุยกันพูดกันว่าจะให้สถานที่แห่งนี้แต่ก่อนจะได้ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้ไปเอาที่สนามบิน เขาเรียกสนามบินของในแถวอะไรในซอยนะลูกซอยราชภัฏ แต่ตรงนั้นผอบอกว่าเดินเข้าไปไกล ระยะทางจากถนนสายเมนเนี่ยเข้าไปจะลึกเลยไม่เอาเขาเลยมาตกลงเอาตรงนี้แต่ตรงนี้ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ก็อย่างที่ทราบว่ามันมี ปัญหาเรื่องที่ดินมาตลอดเพราะว่าอาจารย์เกษมบุญเกิดท่านก็ พอไม่มีหลักฐานการ การมอบไม่มีหลักฐานการให้ก็จะใช้คำว่าไม่มีหลักฐานก็จะเรียกร้องเอา เอาพื้นที่คืนมั่งเอาอะไรคืนมั่งเพราะมันมีค่าขึ้นมามากมายมีมูลค่าขึ้นมานะพอมาอยู่บ้านเราก็ปีสามห้าปีสามห้าเราอยู่ นี่บ่อปลาเนาะบ่อกุ้งบ่อปลาทำเป็นคันดิน เป็นคันดินที่บ่อทำคันดินคันดินคันดินเพื่อวางเต็นท์ให้เด็กเรียน นี่คือปีสามห้าปีสามห้าในปีที่สองเลยนะห้องเริ่มเยอะขึ้น คันดินอยู่ได้พักหนึ่งก็มีคนให้เงินอีกท่านผอสุโขก็หาไปหาข้าหาบดีคนคลองหาคนรวยเยอะแยะ ก็ไปหาทุกหลายๆท่านคุณครูไม่สามารถจะเอ่ยได้หมดมันเยอะมากมายรู้แต่ว่าเป็นพ่อค้าค่ะบดีที่อยู่ที่คลองด่านคนรวยทั้งหลายผอสุโขเพราะท่านเป็นคนที่นี่ท่านรู้จักท่านก็จะไปหมด แล้วก็ไปขอไปคุยว่าอยากได้ตรงนี้ทำสถานที่แห่งนี้ก็มีแต่คนบริจาคบริจาคบริจาคตรงมุมก็จะเป็นห้องพักครูมั่งจะเป็นบ้านที่นักการพักมั่งอะไรมั่งคือมันขัดสนมากมาย มันขัดสนมากมายเลยแล้วก็ท่าน ท่านท่านท่านชุบรัศมีทัศน์ชุบประภัยรัศมีทัศน์นี่เป็นขณะนั้นท่านท่านเป็นตำแหน่งอะไรไม่มั่นใจท่านก็ให้ คล้ายๆกับห้องประชุมเรามาห้องประชุมหนึ่ง นะคะให้เป็นห้องประชุมมาตอนนั้นชื่อว่าห้องประชุม ชุบประภัยรัศมีทัศน์ก็จะมีห้องประชุมเล็กๆซึ่งไม่มีแอร์หรอกพอปีสามห้า ตอนนั้นเราได้ตึก ได้ตึกแล้วรู้แต่เพียงว่าอดีตที่ผ่านมาของเรากว่าจะได้ขึ้นมาอยู่ตึกนี้นะลูก เป็นอะไรที่พวกครูรุ่นแรกๆเหน็ดเหนื่อยกันมาก ทำทุกอย่างเหมือนคนงานก่อสร้าง ทั้งผอ.ทั้งผู้ช่วยผู้อำนวยการนะวันนั้นเขาใช้คำว่าผู้ช่วยผู้อำนวยการทุกคนลุยหมด ไม่มีว่านายไม่มีว่าลูกน้องแต่มีแต่ว่าครอบครัวเดียวกันมีแต่ว่ารักกันเพื่อนกันขณะนี้เนี่ยท่านผอ.สุโขเองท่านเกษียณไปหลายปีอายุท่านเยอะแล้วก็ยังผูกพันกันอยู่ด้วยความเป็นสวนกุหลาบซึ่งรักกันมาก เนาะอันนี้คือคร่าวๆจากตรงนั้นมาขึ้นตึกก็แล้วกันนะพอขึ้นตึกแล้วทุกอย่างมันเริ่มสบายขึ้นแต่คุณครูมีความรู้สึกข้อดีของเราที่ครูเห็นชัดเจนนะเห็นชัดเลยที่ไปที่อื่น แล้วที่อื่นมาที่เราเขาก็จะพูดคำเดียวกันแม้แต่เมื่อ เมื่อวันอังคารกีฬาไปเจอกับท่านรองโรงเรียนสวนจิรประวัติท่านบอกว่าอยากไปสวนสมุทรมากเลยมีแต่คนบอกว่าไปสวนสมุทรแล้วมันสวย สวยความหมายของเราคือ คุณครูนึกภาพเอาเองนะว่ามันน่าจะได้เปรียบตรงที่สภาพแวดล้อม ของเราซึ่งมันไม่แออัด มันเอื้อต่อการที่เราจะทำกิจกรรมร่วมกันนะอย่างเช่นที่ไหนเขาก็มาประชุมกับเรา ที่โรงเรียนไหนโรงเรียนในเครือของมัธยมจังหวัดก็มาขอใช้สถานที่เราโรงเรียนในเครือของนวมินทร์ก็มาใช้ของเราในเครือของ สวนกุหลาบก็เริ่มมาใช้ของเราเดี๋ยวนี้คือจะมาใช้ของเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณครูมีความมั่นใจว่าในในจุดเด่นของเราณขณะนี้ที่เห็นชัดเจนคือเรื่องของสภาพแวดล้อม แต่สภาพแวดล้อมเนี่ยหนูรู้ไหมว่ามันสามารถที่จะกล่อมเกลาคนได้นะ ถ้าเราไปอยู่ในที่แออัดยัดเยียดข้างๆมีแต่อะไรนะพวกแหล่งมั่วสุมมันก็มีผลทำให้เด็กเรา ผิดเพี้ยนไปได้แต่ณขณะโรงเรียนเราเนี่ยสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะคุณครูการันตีที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไม่การันตีหนึ่งร้อยก็อาจจะมีบ้างแหละ อย่างเช่นหลุดไปทางฝั่งโน้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีบ้างอยู่แต่มั่นใจว่า ทุกอย่างโดยวัฒนธรรมของเราเนี่ยถ้าสมมติว่า นักเรียนของเราจะไปไหน จะขึ้นรถ จะนั่งรถประจำทาง สิ่งที่อย่างหนึ่งที่เขากลัวคือหน้าอกของเขาเนี่ยมีสกสอยู่ เขาจะทำอะไรเขาก็ต้องคิดเพราะว่าพวกครูก็จะบอกเด็กตลอดเวลาว่า ตรงนี้คือสิ่งที่เป็นตัวบ่งบอกตัวตนของเราอยู่ถ้าเราจะทำอะไรให้คิดถึงสกสไว้ลูก นะคะเราจะได้ไม่ทำความผิด เพราะคุณครูมีความรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมของเรานะมันเอื้อต่อทุกสิ่งทุกอย่างเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เอื้อต่อการรับแขกบ้านแขกเมือง เอื้อต่อการที่อย่างเช่นเรียนหนังสือเนี่ยเรียนอย่างมีความสุขเพราะเราไม่ต้องเดินหลายตึก อยู่ในตึกเดียวกันวนอยู่นี่แหละเรียนกันอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องห่างจากตึกโน้นไปตึกโน้นให้มีหลืบมีมุมที่ทำให้เด็กๆเขาต้องเขาต้องได้จังหวะที่ทำผิดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มี นะคะหรือถ้ามีก็มีน้อยมาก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 เลย เนาะก็น่าก็น่าจะเป็นจุดนั้นแต่จุดเด่นทุกโรงเรียนมีเหมือนกันคือเรื่องของระเบียบวินัย ซึ่งขณะนี้ดีใจมากเลยที่เขาประกาศ ยกเลิกอะไรนะ เรื่องการไว้ผม กระทรวงประกาศยกเลิกให้เป็นระเบียบของโรงเรียนร่างกฎระเบียบขึ้นมาเองคือดีใจมากเลยลูก คือเห็นเมื่อไหร่เห็นมองข้างหลังทุกคนจะบอกว่า เด็กสวนสมุทรมองข้างหลังก็รู้ว่านี่แหละคือสวนสมุทร ไม่ใช่เด็กที่อื่น มองหลังก็รู้แล้ว เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ปีหน้าเราอยู่อีกปีหนึ่งนะลูกไม่ต้องกังวลค่ะจะเห็นภาพที่น้องๆ หรือเพื่อนๆหรือพี่ๆที่แบบอาจจะดูดีขึ้นมาอีกสักระดับหนึ่งระดับหนึ่งในเรื่องของการระเบียบวินัยเรื่องของการแต่งกายเนาะ นะ ก็น่าจะน่าจะแค่นี้ นะคะ โอเคไหม
โอเค
มีอะไรตกหล่นไหมอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีนะครับก็
อ่าไม่มีแล้วจ้ะ
ก็บอกเลยนะครับว่าวันนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์คุณครูวนิดาเนี่ย
จ้ะ
ได้ความรู้ บอกเลยว่าครบแน่นแน่นอนครับผมแล้วก็ ถือว่าคุณครูวนิดาเนี่ยเป็น
ครูใจดี
อืมใช่ครับแล้วก็เป็น
ครับผม จ้ะ
คุณครูผู้ทรงคุณวุฒิท่านหนึ่งของโรงเรียนเลยบอกเลยครับว่าวันนี้ได้ประโยชน์มากๆครับแล้วก็
จ้ะ
ขอขอบคุณครูคุณครูวนิดาครับที่สละเวลาแล้วก็มาให้ความรู้ของเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
จ้ะ ด้วยความยินดีครับผม
สรุปแบบสัมภาษณ์ พบว่าโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ เป็นโรงเรียนที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน และอีกหลาย ๆ เรื่องที่เราไม่ทราบ ทั้งความลำบากต่าง ๆ นานาที่ครูสมัยนั้นต่างลำบากช่วยกันทำทุก ๆ อย่าง เพื่อให้โรงเรียนออกมาดี สวนกุหลาบสมุทรปราการเติบโตมาไกลมาก ๆ คุณครูอยากให้คงวัฒนธรรมเอาไว้ เพื่อให้รุ่นน้องรุ่นหลังได้มาดู